สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม
นี่ดิ
มื้อนี้อันสิฮักหน่อไม้ไปแกง ให้อันแม่ปูเป้แกงให้ฮักปึ๊บเสียมเสียมเอา
อืมมัน
อืมอ่า พูดไปทางพูดบาดนี่
ไปทางไหน
มาสิพาเอา ฝนกำลังตกพี่น้องอันนี้ก็ สิหกแน่พี่น้องเพราะว่าอัน บ่บ่แดดจักเทื่อเลยบ่ทำความสะอาด มื้อนี้มื้อนี้เห็นหน่อไม้แล้วครับแล้วก็เลยว่าสิเอาไป แกง นี่ พ่อใหญ่มาเอาผีผ้ามามา นี่ นี่สามสี่หน่ออยู่นี่ เอาไปแกงไปต้ม โอ้โอ้โอ้ อืม ฮึบอืม ฮึบเออ ไปหลายๆโหลด จึ๊บเออ จึ๊บอืม อืมเอาอีก
ไหนอีกมันจะต้อง
ไปทางผุ่นไปทางผุ่น ฟังนั่น เอาเสียมมาพี่ก็ได้
เอาหนัง
เออเจ้าอยู่หันละมาพี่เสียม
มาใกล้ๆมา
ผุ่นอุ้ย สามหน่ออยู่นี่
อืมครับมา แทงมาพี่เด้อ
โอ้ มีแต่หน่ออ่อนๆเนาะ
อ๋อนี่แกง
ฮะ
นี่ก็แกง
แมน
มันนั่งดิน
อืม อุ้ยงามขนาดเลย โอ้ย อึ๊บนี่นี่พี่น้องหลายหลาย
จะดังเลยนะ
ฮะ อุ้ยอ่อนขนาดเลยอันนี้
จะดังมันให้
เออได้เจ้านะ
ครับ
หลายหลาย
ไม่ต้องไปบ่ต้องเอา
หืม
บ่ต้องเอาไปทางไฟ
อันนี้สั่งไฟติ
อืมไม่ต้องให้คน
หาเบิ่งดีๆมีบ่ทักพุ่น
นี่ก็พุ่นแล้วกัน ต้องมียังไงแต่จ้ะ
โอ้อันนี้หน่อไม้หยังซะนี่
ไม่โจด
เอาบ่นี่
บ่
สองหน่ออยู่นี่
แกมันขม
บ่ ไปซะ
เหลืองมันบ่ขาว
สวัสดีเด้อพี่น้อง หาหน่อไม้แกงอันนี้หน่อไม้หยังหน่อใหญ่ๆนี่
ไม่ไผ่พันนอ
บ่แซ่บแม่นบ่อันนี้
แจกคือเก้
เอาทางผุนดีกว่า นี่บ่ทางผุน
บ่เห็น
ฮะ นี่บ่ ฮะมีอยู่นะ อู้หญ้าตา หญ้าหลายแท้
บ่มี
หืม
ไอ้ช่างมาแล้วเว้ย
มันใหญ่หมดแล้วเนาะ
เขามันสิมากบ่แห้ง
อ๋อทางนี้คือบ่มี
บ่มี
ไปไปทางผุน
พูดแล้วไปก่อน
เนาะ ย่างไปสั่น
เอาก็
ย่างไปก่อน
ไม่ทันได้ตัดเลย
อืม พอบ่ได้เอาบูทมาเว้ย นี่บ่ทางผุน โอ้
แปดแล้วเสียหนึ่งบ่ร้อยบ่ตัดให้
มีบ่
บ่เห็นว่ะ
คั่น
สูงหมดเนาะ
มันสูงหมดแล้วพุ่นมันแม่มันขึ้นใหม่หมดพูน
สูงหมด โอ้ฮักเขาปีก็ฮักกินแทบเนาะ
อยู่ทางนั้นนั่นมี อยู่ทางเทิง มันสูงหมดพอ บ่มีดอก มีบ่
มีละ
เออ ปาด
ว่าเอาบ่องมัน
อืม
บ่องมันเนาะ
ย่างไปพุ่น ไปทางพุ่น นี่นี่นอหนึ่ง
มันสูงแท้
นี่นอหนึ่งนี่ นอย้ายหนึ่ง โอ้กำลังออกหลายทุ่งทางนี้ ซับเอาอันนั้น
มันก็ บ่เอาดอกบ่เอามันเนาะ
อืม
เอาแต่
เอายังว่าปลาสิอึด ได้หลายบ่ซั่นบ่หลายเด้อนี่
โอ้ยหลายเติบแล้วเว้ย
บ่
แกล้งกันซ้ำหนอดทันไหน
บ่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งทางเทิงอีกน้อยหนึ่ง โอเคโอเค เดี๋ยวจะไปดูฝั่งโน้นอีก จักสองสามหนอ ระวังมือเด้อ โอ้ อุ้ย หน่อใหญ่โพด กำลังเกิด มีแต่หน่อใหญ่สูงหมดแล้ว
โอเค
ฮะ
โอเค
บ่แซ่บแม่นบ่นี่ แล้วนี่หน่อไม้หยังซั่นนี่ หึ หักเอา ไม้พันเนาะ ข้อยเห็นอยู่หันสองสามหน่อ เอาโลดไปแกงโลด โอ้งามงามงาม
แต่ว่า
พูดมึงแน่นอนใหญ่ใหญ่มันขึ้นหมดแล้ว
งามแห้ง
มาเบิ่งทางพี่พอ เนี่ยมีแน่นอนนี่ข้อยเห็นอยู่มัน สองสามหน่อ หึ โอ้มันขึ้นหมดแล้ว นี่หน่อหนึ่ง แสบด้วยนี่
อะไรนางดินเอาครับ
เอาไหม ขุดเอา นี่กำลังขึ้นอีก ตีนทำตำโหลดพี่หน่อหนึ่งพอ เอามันแสบๆนี่
ไหน
พี่พี่ ให้ได้เห็นบ่
อันนี้ก็ได้
เออ โหลดแกงทำมันแกงหลายคนเนาะ
ความมกเด้
มุกอีกเด้
อืม
แมน นี่นอนนั่งดินนี่ อืม ทั้งมุกทั้งแกงครับมื้อนี้
นอนนั่งดินนี่ แกล้ง
โอเคบาทนี่
จบ
จบข่าว มาเสียมสิถือให้ จบข่าวพี่น้องบัดนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหมกนะครับ หมกแล้วก็แกงอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเราก็จะออกมากิน เดี๋ยวไล่เติบครับพี่น้องป๊าด หน่อใหม่หน่อใหม่นะครับ มื้อนี้ทั้งมุกทั้งแกงครับ มากินน้ำกันครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับ สุดยอดบรรยากาศนะครับวันนี้ สุดยอดบรรยากาศจริงๆ ฝนตกทุกวัน เอาเสียงเข้าไปกัน แล้วจะเอาไปหมกครับพี่น้องแล้วก็แกง ทั้งหมกทั้งแกงนะครับวันนี้แต่ว่าเราทำไม่เป็นต้องให้ มืออาชีพเขาทำ แม่ปูเปียวเฮ็ดให้กิน โอ้คาดขาเลยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ชอบที่รถรถ
อืมเนาะอืม
บอกมันให้เข้าไป
เอาว่างว่างไปนี่ละ ไปพื้นแล้วก็ คาดขาเนาะไปผ่อหยาวหนึ่ง
อย่างนี้
อืม คาดคาดพี่น้องโอ้ย ฮะอะไร เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนนะครับผมสวัสดีครับ